พระแม่ท่านทรงพลังและศักดิ์สิทธิ์มากนะคะ บอกทุกอย่างเป็นจริงหมด
แม่คะหนูอะอยากถอนเงินก้อนนี้ออกมาให้ได้อีกไม่กี่ชั่วโมงประมาณ3-4ชั่วโมงโดยประมาณเนี้ยแล้วก็ยังแบบเอาคอมไปให้อาจารย์ดูอาจารย์ดูนี่ดิถอนได้แล้วนะทำเรื่องถอนได้แล้วนะขอแล้วก็ได้เร็วนะถ้าไม่เกินกรรมเราก็แบบได้เลย
อือหือ ใช่ ใช่ นี่แม่กับลูกจริงๆ แม่มาจริงนะคะ คุณขอแม่ได้นะ แม่ให้จริง เพราะเนี่ยขึ้นเลยนะคะ เป็นพญานาคด้วยว่าแม่ให้จริงๆค่ะ
สวัสดีค่ะอาจารย์ ตอนนี้นะคะเราอยู่กับอาจารย์ฟ้าใสแล้วก็ช่องของเรานะคะความลับจักรวาลกับอาจารย์ฟ้าใสค่ะวันนี้เนี่ยก็วิวจะแตกต่างออกไปใช่ไหมคะอาจารย์เราอยู่ที่ไหน
เราอยู่เขาใหญ่ค่ะ แล้วก็ happy ดีนะ วันนี้บรรยากาศดีค่ะ
วิวข้างหลังเราอยาก present วิวข้างหลังสวยมากนะคะกำลังแบบพระอาทิตย์กำลังตกเลยหัวข้อที่เราจะพูดอ่ะเหมือนคลิปก่อนหน้านี้เราคุยถึงเรื่องของพระแม่โสมา
พระแม่โสมา
ใช่แต่เรายังคุยกันไม่จบเพราะว่าเรื่องราวของพระแม่โสมาเนี่ยมีเยอะมาก
อืม
แล้วก็สิ่งที่เรื่องเล่าของพระแม่หรือว่าความเชื่อหรือการขอพรกับพระแม่โสมาเนี่ยก็เป็นเรื่องสำคัญหรือว่าการกราบไหว้บูชาพระแม่ต้องทำยังไงต่อวันนี้อยากจะแบบขออาจารย์เจาะลึกให้หน่อยความแบบลึกซึ้งของพระแม่โสมาศรีวิกานาคเทวีของเราเนี่ยมีอะไรบ้าง
อืม อืม อันนี้อยากรู้ตำนานหรือประวัติของพระแม่ได้ไหม
อยากรู้
โอเค
เชื่อว่าทุกคนก็อยากรู้เหมือนกัน
จริงๆนี่เป็น EP ที่2นะคะ หมายถึงว่ามีคลิป่ที่2นะ
ใช
ก่อนหน้านี้มีของพระแม่แล้วเลื่อนกลับไปดูได้นะ แต่ว่าก็จะพูดเรื่องพระแม่โสมา เพราะว่ารอบที่แล้วพูดตำนานท่านน้อย
เราอาจเหมือนจะพูดเป็นปาฏิหาริย์ท่านเยอะหน่อย
ปาฏิหาริย์นั่นเยอะ แต่ทีเนี้ยก็คือถ้าเราพูดเรื่องของตำนานท่านนะคะ อาจารย์ขอบอกว่าอันนี้เป็นตำนานในแบบฉบับของอาจารย์ แต่อาจารย์ก็จะมีอ้างอิงในความจริงด้วยนะ ความจริงตามพงศาวดารที่เขามีจารึกไว้นะท่านนะคะก็คือจะมีความเป็นเหมือนคลิปก่อนพูดไปแล้วด้วย
ค่ะ ค่ะ
แต่ว่าเราก็คือจะบอกต่อว่าจากพงศาวดารเนี่ยที่คนจีนเนี่ยจารึกไว้นะในอาณาจักรขอมนะคะต้องใช้คำว่าอาณาจักรขอมนะ
ค่ะ ค่ะ
ใช้กัมพูชาไม่ได้ เราก็จะบอกเลยว่าก่อนหน้านี้อาจารย์มีโอกาสไปปราสาทบ้านภูที่เมืองลาวมา สปป.ลาวมา
ค่ะ
ซึ่งอันนั้นน่ะก็ได้ดำริมาจากพระแม่โสมาให้ไปเหมือนกัน เพราะว่าพระแม่บอกว่าเราจะสร้างเมืองใหม่ ย้ายเมือง
ค่ะ
เราอ่ะก็ไม่เข้าใจ แต่ปรากฏว่าตอนเนี้ยว่าสถานการณ์ตอนเนี้ยเราอยู่ในช่วงที่
ใช่ มีการแข่งแย่งพรมแดนไหมหรือเรียกว่ายังไง
เราจะบอกว่าสงครามก็ใช่นะ แต่ว่ามันเล็กๆอะนะ แต่ว่าก็คือถือว่าเป็นประมาณนี้แล้วนะคะ
อืม
เพราะว่าเรามีความขัดแย้งกับประเทศเพื่อนบ้าน
อืม
ก็คือประเทศกัมพูชา ซึ่งเมืองนะคะ หรือนครของท่านเนี่ยก็คืออยู่ที่นั่นมาก่อน
ค่ะ ค่ะ
ท่านพูดว่าท่านจะย้ายเมือง เพราะว่าจริงๆท่านย้ายอยู่แล้ว เพราะอย่าลืมว่าจริงๆอ่ะมันมีการสาปที่นั่นไว้ หลายกษัตริย์หลายพระองค์เลยค่ะ ไม่ใช่แค่พระแม่โสมา แต่หนึ่งในนั้นคือพระแม่โสมา อันนี้ก็คือเป็นเรื่องที่ท่านอ่ะเป็นนักสร้างเมือง ว่าถ้าตามตำนานนี้ก็คือท่านน่ะมีลูกเป็นคน
ค่ะ อ๋อ
แล้วก็เป็นครึ่งคนครึ่งนาคเพราะว่าท่านน่ะอาจจะไม่ใช้สรรพนามราชาศัพท์เท่าไหร่นะคะคือขอพูดเป็นแบบ
ค่ะ เข้าใจง่ายๆอ่า
ภาษาทั่วไป ก็คือท่านมีลูกกับพระเจ้าชัยวรมันที่7ตามความเชื่อนะคะ
ค่ะ ค่ะ
พระเจ้าชัยวรมันที่7เนี่ยในทุกๆค่ำคืนนะคะก็จะต้องขึ้นไปที่พิมานอากาศที่เป็นอยู่ที่อยู่ของพระแม่เพื่อจะไปเสพสมมีการสยุมภูกันนะคะเพื่อให้เกิดเป็นมนุษย์นะคะ
ค่ะ เดี๋ยวนะคะสยุมภูแปลว่า
ก็คือจะมีลูกในทุกๆวัน 1วัน1คนซึ่งเหมือนที่บอกไป้คลิปที่แล้วว่าจะเป็นครึ่งคนครึ่งนาคนะคะ
อ๋อ โอ หนึ่งวันหนึ่งคน
ใช่มันถึงจะมีขอมดำดินก็คือหนึ่งในลูกท่านก็คือว่าอยู่ในดินได้7วันอยู่ในบาดาลได้7วันอยู่บนบกได้7วันอย่างเงี้ยเป็นต้นทีเนี้ยนะคะตามตำนานท่านอ่ะก็คือท่านเนี่ยจะบูชาพระศิวะเป็นหลักเพราะว่าถือว่าสมัยนั้นเป็นไสยวนิกายค่ะถ้าตามที่กัมพูชานะคะก็จะบอกไว้ว่าจะเรียกท่านว่านางนาคแต่ก็คือว่าอาณาจักรขอมค่ะท่านคืออวตารของพระแม่อุมาอยู่แล้วนะคะแล้วอวตารมาเนี่ยก็จะเป็นว่าท่านนะคะก็จะมาสร้างเมืองนะคะตามที่เขาบอกว่าตามตำนานที่เกี่ยวข้องกับฤาษีสามตาแต่คือว่าเราอ่ะก็คือจะไม่พูดเรื่องฤาษีสามตากันนะคะเพราะว่าเราพูดไปละฤาษีสามตาเนี่ยเป็นคนสร้างท่านนะตามตำนานของท่านนะแต่อาจารย์ก็จะบอกว่าท่านอ่ะมีตัวตนจริงเพราะอยู่ในจารึกพงศาวดารเลยเราก็จะมีอนุสาวรีย์ท่านด้วยคือพระทองนางนาคอยู่ที่นั่นแต่ว่าในภาษาอังกฤษหรือตำนานที่มีในเขาจะเขียนเลยว่าควีนโสมา
อ๋อ บนบก ค่ะ อืม ค่ะ ค่ะ โอ้จริงเหรออืม
ใช่ค่ะเขียนอย่างนี้เลยฝั่งผู้ชายแต่เขาจะเขียนว่าโกวินทะค่ะหรือว่าทางกัมพูชาก็เขียนว่าพระทองนะคะแต่ว่าถ้าเรารู้กันเนี่ยก็คือพระเจ้าชัยวรมันที่7ในทุกๆค่ำคืนเนี่ยก็คือจะมีอย่างนี้เนาะแล้วท่านน่ะก็จะมีการบูชาพระศิวะเป็นหลักท่านก็จะสวดถึงพระศิวะอยู่ในทุกๆค่ำคืนเหมือนกันท่านเนี่ยชื่อของท่านน่ะแปลว่าพระจันทร์น่ะแล้วก็มันก็จะมีคาถาหรือคำที่ท่านพูดกับเราอยู่เสมอว่ามองเปรี้ยมองเปรี้ยจันเฮยมันก็จะประมาณว่ามองพระจันทร์แล้วนะแล้วก็คือพระศิวะมองพระจันทร์แล้วอยู่เสมออันนี้คือ
ค่ะ ค่ะ อืม
ที่พระแม่พูดให้ฟังนะคำว่าเปรี้ยในภาษาเนี่ยภาษากัมพูชาแปลว่าพระด้วยคือมองพระจันทร์จริงๆอ่ะไม่น่าเชื่อว่าเราได้ยินสิ่งที่ท่านพูดจริงๆเลยท่านน่ะออกจากกัมพูชาแล้วออกจากเมืองขอมแล้วบอกว่าท่านจะสร้างเมืองใหม่ก็คือจริงๆแล้วว่าในไทยอ่ะซึ่งนับถือท่านมากกว่าทางนู้นอีกนะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ทางประเทศเพื่อนบ้านอีกก็มีเทวาลัยของท่านเยอะมากเลยแล้วหลายๆเทวาลัยก็มีเรื่องราวนะมีที่แบบมีปัญหาก็มีนะคะแต่อาจารย์ก็เป็นส่วนหนึ่งในการที่ไปสร้างองค์ใหม่ที่ภูเพกนะคะ
ค่ะ ค่ะ
คือไม่ได้ไปมีส่วนการสร้างนะมีส่วนการบวงสรวงใช้คำนี้เหมือนที่อาจารย์บอกว่าตอนนี้พระแม่ก็คือจะพลังเต็มเต็มมากๆเลยแล้วก็ขออะไรได้ผลแล้วก็เหมือนที่บอกย้อนไปดูคลิปก่อนหน้านี้นะคะก็คือบอกวิธีการไหว้แล้วว่าต้องมีสัจจะยังไงนะคะที่เกี่ยวข้องกับท่านท่านก็
ใช่ ใช่ ใช่คลิป EP แรกอาจารย์บอกไว้ใช่
ใช่ EP แรกของอันนี้นะแล้วก็อาจารย์ก็ มีแบบว่าไปเอาน้ำศักดิ์สิทธิ์ให้ท่านที่ปราสาทบ้านภูเนี่ยไม่น่าเชื่อเลยนะ จริงๆอ่ะการที่จะมีน้ำศักดิ์สิทธิ์มันจะต้องออกมาจากเขาพนมกุเลนเพราะถือว่าเป็นการจำลองเขาไกรลาสของพระศิวะ
ค่ะ
แต่ปรากฏว่าปราสาทบ้านภูมีเหมือนกันเลยค่ะ เพราะว่าพนมกุเลนเราเข้าไม่ได้ไง มันคือยุคนี้มันเข้าไม่ได้แล้วมันเป็นกัมพูชา ก็จะเข้าไปที่นั่นไม่ได้ละ พระแม่บอกว่าต้องไปที่นี่เหมือนกันนะคะ ก็คือมีน้ำไหลลงมาจากเขาคล้ายๆน้ำตกอะค่ะ
ค่ะ
ไหลลงมาแล้วก็เราก็รับน้ำได้ผ่านศิวลึงด้วยนะ เขาทำพิธีอยู่ที่ปราสาทขอมอาณาจักรขอมสมัยก่อนเป๊ะเลยนะคะฉะนั้นเนี่ยบอกได้เลยว่าพระแม่ท่านคือแบบศักดิ์สิทธิ์มาก
ค่ะ อืม
บอกอาจารย์ให้ทำอะไรก็คือแบบที่นั่นมีอยู่จริงอะไรเงี้ย
อืม
เราก็ไปเอาน้ำมาศักดิ์สิทธิ์มาให้ท่าน แล้วก็ยังต้องบินไปสกลนะ เชื่อไหมลูกศิษย์ซื้อตั๋วเครื่องบินให้แบบไปทำธุระส่วนตัวเขา
ใช่แบบไปแบบ2 วันกลับเออ
ใช่ ไปกลับใช่แบบนอนคืนเดียว
ใช่
ไปทำธุระส่วนตัวให้เขานะแต่ว่ากลายเป็นว่าได้เอาน้ำไปส่งพระองค์ ก็คือเป็นองค์ใหม่ที่เราไปทำพิธีบวงสรวงที่ภูเพกให้
ค่ะ
เพราะว่าท่านบอกว่าให้ไปทำให้ เพราะว่ามันจะเป็นการชุบชีวิตนะคะ แล้วก็ที่เหลือเราก็มาทำที่สำนัก เพราะว่าสำนักอาจารย์กำลังจะไหว้ครูนะคะ ไหว้ครูใหญ่ปี 2568 ทำให้เราเนี่ยจะต้องมีการชุบชีวิตหรือทำความเจริญให้เกิดขึ้นกับสำนักด้วย
ใช่
เพราะไหว้ครูใหญ่เราไหว้ในโรงแรมอะเนาะ เราก็เลยจะต้องทำอะไรให้มันดีๆหน่อย
ค่ะ
คือบอกเลยว่าพระแม่ท่านทรงพลังและศักดิ์สิทธิ์มากนะคะ บอกทุกอย่างเป็นจริงหมด อาจารย์เนี่ยตอนไปอุบลเนี่ยเพื่อจะต้องไปต่อสปป.ลาวไม่รู้มาก่อนด้วยนะคะ เขาแทบจะอุ้มไปค่ะเหมือนกัน
อาจารย์คือแต่ละทริปเราจะเป็นทริปที่ไม่ได้ plan ค่ะแล้วเป็นทริปที่เทวดาจัดให้ไม่ได้จัดเอง
ใช่ จริง
<chuckles> เออ
ใช่อุ้มไปเลย แล้วไปแบบ VIP ทุกอย่างที่ลาวนะ ไปแบบ VIP ทุกอย่าง คือแบบทุกคนต้อนรับอย่างดีมาก เพื่อไปเอาน้ำ แต่เชื่อตอนไหม คือฟังเสียงท่านเอา ฉะนั้นเนี่ย ท่านก็จะบอกแบบตรงนั้นตรงนั้นอย่างนั้นน่ะ มันก็เลยเป็นทริปที่แบบ Amazing มากเลยนี่คือความศักดิ์สิทธิ์ของท่านนะ
ค่ะ
แล้วเดี๋ยวเรามาดูนะ ท่านจะให้อาจารย์ไปที่ไหนอีก เพื่อใช้น้ำศักดิ์สิทธิ์เนี่ยส่งเพื่อชุบชีวิต หมายถึงว่าทำให้เกิดความเจริญรุ่งเรืองแล้วท่านน่ะก็คือจะสร้างเมืองแต่ละเมืองที่นั่นหรือสร้างความเจริญในที่นั่นนะคะ
ใช่ใช่
อย่างน้อยก็มีสำนักอาจารย์แล้วแน่นอน
ใช่จริงๆอ่ะตอนที่ท่านมาบอกอาจารย์ว่าเราจะย้ายแล้วนะตอนนั้นคืออาจารย์คิดยังไงคิดแบบหมายถึงว่าเอ๊ะแล้วท่านจะย้ายไปไหนเลยอาจารย์คิดยังไงตอนนั้นนะรู้สึกยังไง
คือจริงๆอ่ะพลังของพ่อแม่มันมีอยู่ทั่วไปเนาะ เพราะว่าอยู่กับลูกหลานท่านอยู่แล้วอะค่ะ
ค่ะ
แล้วก็อยู่กับทุกเทวรูปในทุกๆแบบที่เป็นแทนท่านอย่างของเราเนาะ อย่างสำนักเราก็จะเป็นรูปภาพท่านศิลปินวาดด้วยมือวาดด้วยปากกาอะไรเงี้ย
ใช่ แล้วมีเพลงท่านด้วย
ใช่มีเพลงของท่านด้วย คือท่านอยู่ในทุกๆอนูของสิ่งที่เกี่ยวข้องกับท่านนั่นแหละนะคะ เป็นตัวตนของท่าน แต่ว่าครั้งเนี้ยพลังท่านก็จะไม่เหมือนกัน คือว่าเพราะว่าปกติตามหลักอาจารย์จะเห็นท่านอะอยู่ใต้ปราสาทอยู่เสมอคือท่านไม่ยอมขึ้นมาแต่นี่คือท่านเหมือนแบบ
ค่ะ ค่ะ
ขึ้นมาละ ขึ้นมาเพื่อแบบให้ลูกหลานได้บูชาจริงๆแล้วอะค่ะ รอบเนี้ยนะ
อืม
ก็ทำให้ เราก็คือจะมีการสัมผัสท่านอีกแบบ ล่าสุดเนี่ยขนาดลูกศิษย์พาอาจารย์ไปสกลนคร ย้ำว่าธุระส่วนตัวเขา แต่เขาจะไปใช่ไหม เขาก็อยากจะต้องดูแลเราเนาะ เขาขอว่าต้องแบบมีเงินดูแลอาจารย์อะไรเงี้ย เขาก็มีเลยนะคะ ถูกลอตเตอรี่ 40,000 มั้ง ถูกหวย
โอ
40,000 อะไรประมาณเนี้ยขอพระแม่ก็คือได้
้ จริงนะอาจารย์ตอนแรกอะเคยขอพระแม่เรื่องเงินได้ครั้งแรกเลยนะยอดเงินประมาณ 2,000 ดอลลาร์ใช้เป็นขอพูดเป็นดอลลาร์เนาะว่าตอนนั้นจะเป็นดอลลาร์ 2,000 ดอลลาร์มันจะประมาณเท่าไหร่35-36 บาทแล้วมันแบบค่อนข้างถอนยากแล้วทีเนี้ยพอบอกพระแม่ส่งมาว่าพระแม่คะหนูอะอยากถอนเงินก้อนนี้ออกมาให้ได้พอบอกพระแม่วันนี้ใช่ไหมอีกไม่กี่ชั่วโมงประมาณ3-4 ชั่วโมงโดยประมาณเนี้ยแล้วก็ยังแบบเอาคอมไปให้อาจารย์ดูอาจารย์ดูดิถอนได้แล้วนะทำได้ถอนได้แล้วนะอะไรอย่างเงี้ย 2,000 ประมาณ2,000 เหรียญคูณตอนนั้นก็เกือบ80,000 ก็ถือว่าเยอะเยอะเยอะแล้วว่าถอนได้แล้วนะเงินก้อนนี้อะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ดีใจมากแล้วตอนนั้นก็จำได้ว่าก็แบ่งเงินส่วนหนึ่งเอาไว้สำนักตอนนั้นไม่รู้ว่าให้อาจารย์ไว้เท่าไหร่จำไม่ได้แล้วคือมันประมาณแบบ2-3
อือหือ อืมเออเออไม่น่าเชื่อ อืม ใช่ เออ
ปีที่แล้วแล้วอะไรอย่างเงี้ย
อืม
คือเหมือนพระแม่ถ้าแบบ ท่านค่อนข้างแบบขอแล้วก็ได้เร็วนะถ้าไม่เกินกรรมเราก็แบบได้เลย
ใช่ ใช่เหมือนที่บอกว่าอัญญามีปาฏิหาริย์จากท่านเยอะหลายอย่างด้วยนะ
อืม
จริงๆท่านขอเรื่องความรักได้นะคะ แล้วอาจารย์อ่ะก็เหมือนที่บอกคอนเซปต์ลูกศิษย์อาจารย์ส่วนใหญ่นะคะ ที่เข้ามาก็จะเป็น เรื่องความรัก ขอท่านได้หมดค่ะ แต่ว่ามันจะต้องมีวิธีด้วย อย่างวิธีล่าสุดพญางูไฟแล้วก็ขอขมาเพื่อให้มีคู่ ขอพระแม่เนี่ย ยังไงก็จะต้องมีการที่เราจะต้องพูดตามหลัก เป็นการขอกับจักรวาล ซึ่งพระแม่ก็คือจักรวาลของทุกท่าน แล้วเราก็จะต้องพูดให้ถูก เพื่อจะขอเรื่องความรักแล้วได้ ต้องมี mindset ที่ถูกต้องด้วยนะ ยังไงเดี๋ยวไว้ถ้าใครแบบว่าอยากฟังก็กดติดตามไว้นะ
คลิปต่อไป อืม
อาจารย์จะทำให้ว่าเราควรขอยังไงนะคะ ให้ได้เรื่องความรักค่ะ เพราะว่าทุกวันนี้ก็คนใช้ wallpaper ที่อาจารย์ทำให้ไปก็อย่างน้อยมีคนมาจีบอะ มีบางคนมีแฟนเลยนะ แต่บางคนมีคนมาจีบ เพราะว่า mindset ด้วย แล้วก็เราต้องมีวิธีขอด้วยมันจะสำเร็จค่ะ
อาจารย์อาจจะมีเทคนิคเคล็ดลับในเรื่องของการขอพรที่ไม่เหมือนคนอื่นนั่นเพราะว่าคนส่วนใหญ่เวลาเราขอพรเราจะขอว่าขอให้เราได้อันนี้อันนี้ใช่ไหมหรือว่าเราขอให้แอบบอกอะไรอย่างนี้แอบบอกเทคนิคอาจารย์จะไม่ใช้คำว่าขออาจารย์จะใช้คำว่าลองรับดูสิ เดี๋ยวบอกคลิปหน้าเดี๋ยวบอกคลิปหน้าว่าต้องควรพูดยังไงต่อ
ทุกอย่างอยู่ที่ใจ
<laughs> ใช่ทุกอย่างอยู่ที่ใจ
ทุกอย่างเป็นคลื่นพระแม่ก็ถือว่าเป็นคลื่นคลื่นหนึ่งที่มีทรงพลังมากนะขอท่านให้ถูกใช้พลังงานให้เป็น
<laughs> ใช่ค่ะ อืม
โอ้ รับรองค่ะ ชีวิตดี
จริงค่ะแล้วก็จริงๆถ้าเรื่องของพระแม่โสมาอย่างอยากให้อาจารย์ฝากถึงคนฟังอย่างนี้แล้วกันว่าถ้าเราอ่ะเป็นลูกหลานท่านหรือว่าเป็นคนที่ศรัทธาอยู่แล้วกับพระแม่โสมาเหมือนคลิปที่แล้วเลยอยากรู้ว่าพระแม่อยากบอกอะไรในวันนี้นะสำหรับคนที่ดูคลิปนี้ด้วยแล้วก็คนที่นั่งอยู่ตรงนี้ในวันนี้ด้วยอ่ะ
สดๆเลยนะคะว่าพระแม่อยากบอกอะไร
สดเลยสดเลย
อุ้ยขนลุก จับแล้วขนลุก สงสัยอยากท่านจะบอกจริงๆนะเนี่ย วันนี้อยากบอกอะไร นี่แม่กับลูกจริงๆ แม่มาจริงนะคะ แล้วแม่ก็อยากให้พูดประมาณนี้นะคะ แล้วแม่อยากบอกอะไรที่ให้พูดประมาณนี้ แม่บอกว่าแม่พยายามจะถ่ายทอดสิ่งที่ ถูกต้องให้กับลูก หรือที่อาจารย์พูดเมื่อกี้ค่ะว่าคุณจะต้องขอพรยังไงเห็นไหมก็คือการถ่ายทอดแล้วว่าคุณขอแม่ได้นะแม่ให้จริงเพราะเนี่ยขึ้นเลยนะคะเป็นพญานาคด้วยว่าแม่ให้จริงๆถ่ายทอดไปให้คุณเพื่อคุณจะสำเร็จสมหวังในสิ่งที่คุณปรารถนาค่ะในเรื่องของโลกวิญญาณนะคะก็คือท่านบอกว่าอยากให้ทุกคนน่ะทำบุญเวลาทำบุญอุทิศให้ท่านน่ะให้เหมือนกับว่าบอกด้วยว่านอกจากถวายบุญให้ท่านแล้วก็บอกว่าแผ่บุญเนี่ยให้กับนาคครึ่งคนนาคกึ่งเทพคนกึ่งเทพหรือว่าลูกหลานของท่านที่เป็นแบบพญานาคอย่างเงี้ยค่ะเพื่อจะให้ลูกหลานท่านที่เป็นพญานาคได้ช่วยเหลือทุกคนด้วยให้สำเร็จสมหวังดังปรารถนานะว่าพระแม่พูดยาวจังคนที่มีความผูกพันกับพระแม่นะคะจะต้องถือศีลเพราะว่าไม่งั้นเนี่ยการที่อยู่กับพระแม่เนี่ยคือถ้าถือศีลนะคะก็จะมีการที่ได้รับผลลัพธ์ที่ดีมากๆค่ะเป็นการแก้ปัญหาของตัวเองให้ได้มากที่สุดเลยจะแก้ปัญหาได้มากที่สุดแล้วช่วงนี้โลกอ่ะมันเป็นพลังงานมันไม่ค่อยโอเคเท่าไหร่เพราะว่าเนี่ยอย่างเรากับเพื่อนบ้านก็มีปัญหากันเนี่ยค่ะท่านก็คือแบบว่าบอกเลยว่าถ้าถือศีลเนี่ยคือโลกมันเป็นอย่างนี้ค่ะมันมีด้านมืดอยู่นะคะท่านบอกว่าให้ถือศีลถืออะไรอย่างเงี้ยค่ะจะทำให้เราเนี่ยแก้ปัญหาต่างๆได้รวดเร็วขึ้นคือยิ่งถ้ากำลังจะขอพรท่านอ่ะจะไปฟังข่าวประเภทแบบสงครามอะไรเงี้ยไม่ควรนะคะคือเว้นไว้แล้วก็ตั้งใจขอพรอยู่ในพลังที่ดีค่ะเราก็จะสำเร็จสมปรารถนาแบบในสิ่งที่หวังเวลาขอพรท่านค่ะนี่คือสิ่งที่พระแม่อยากบอก
ค่ะ โอ้ขนลุก เมื่อกี้ขนหัวลุกตรงนี้ด้วย
ขนลุกจริง
ก็ท่านก็สื่อสารแบบนี้จริงๆนะคะ ก็อยู่ที่วิจารณญาณของแต่ละคน แต่ถ้าใครเชื่อแล้วชีวิตดีขึ้นก็ไม่ได้เสียหายอะไรใช่ไหมคะนี้สำหรับอัญญาเองแล้วก็ต้องขอขอบคุณอาจารย์ฟ้าใสที่แบบว่าให้เทคนิค เมื่อกี้ถ้าใครฟังจริงๆนะ เรามีเทคนิคที่อาจารย์บอกไปเยอะมากๆ
ใช่
แล้วก็อวยพรอาจารย์ก็อวยพรด้วยแม้แต่อาจารย์ฟ้าใสหรือว่าพระแม่โสมาก็อวยพรพวกเราทุกคนที่อยู่ตรงนี้แล้วก็กำลังดูคลิปนี้อยู่ใน
ใช่
YouTube นะคะ แล้วก็ใครนะคะอยากจะแบบรู้เรื่องอะไรใช้คำว่าเทคนิคลับจักรวาลกับอาจารย์ฟ้าใส อยากรู้ต้องเม้นบอก เม้นมาเลยไม่ต้องอายนะคะ เม้นมาบอกได้เลย แล้วก็กดติดตามช่องนี้ไว้ เพราะว่าเราอ่ะจะมีเคล็ดลับเทคนิคดีๆที่จักรวาลไม่ยอมบอกแต่อาจารย์ฟ้าใสจะบอกอย่างแน่นอนนะคะ ก็เดี๋ยวเจอกัน EP หน้าค่ะหรือว่าคลิปหน้า วันนี้ลาไปก่อนสวัสดีค่ะ
ค่ะ สวัสดี